ถึงแม้ว่าวันนี้แอมจะไม่ได้ไปต่อเป็น2คนสุดท้ายของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี 7 แต่สิ่งที่เขาฝากเอาไว้บนเวที The Star ก็ได้ทำให้คนไทยทั้งประเทศเห็นคุณค่าของความมุ่งมั่น ตั้งใจและพยายาม เชื่ออย่างยิ่งว่าสิ่งที่เขาสร้างไว้บนเวทีนี้ จะอยู่ในความทรงจำของคนไทยทั้งประเทศ
ฮัลโหลเล็ก
เสียม
เฮ้ยกลับมาทันด้วยเหรอ
อันดีเก็บของเสร็จหมดแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก็บของต่อไปก่อนเร็วเลย
สวยแล้ว ไม่ต้องอะไรก็ได้เดี๋ยวก็เจอกันแล้วอีกอาทิตย์เดียวเอง
ไปลงไป
อันนี้เขาให้ไหมอ่ะ
จะเอาไหมล่ะ
ไม่เอาอะไรจริงเหรอ
ก็แล้วแต่ จะเดี๋ยวอาทิตย์เดียวก็เจอกันแล้ว ถูกป่ะ
ไม่มีอะไรให้หรอกก็อวยพร แล้วกันสุขีมีมั่งเบอร์ ขอได้ไหมเนี่ยหมูกระต่ายเนี่ย
ไม่ให้
โอ้ เหนียวอะ
หวง
ใครให้มา
F4
ฟุตบอลครับเหรอ
อืม
เอาไปเลยรถเลยไหม
ลดเลยก็ได้
ยังไม่ได้เอาไปรถยังไม่ได้เอาไปขึ้นรถสักชิ้นเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ เมื่อกี้เปิดไปไม่มีรถ
อะไรนะ
เมื่อกี้เปิดไปไม่มีรถตอนแรกอะ ที่ขนมา
อ๋อ
รถใครอ่ะ
รถใครรู้ไหม
อืม
ไม่รู้ว่าเห็นพ่อขับอยู่อะ
ปลารถไข่ ปลารถไข่มา กะ อ้าว ซื้อใหม่
ซื้อรถใหม่ นั่น
ถอยรถใหม่เลย
เดี๋ยวไหมล่ะเดี๋ยวไหมล่ะ
น้องด้วยสวัสดีค่ะ
Thank you นะ
เอ้า มันไม่กอดเลยเหรอ
อะไรแม่อีกนิดเดียวเอง
เจอวันอังคาร
เจอกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขับรถดีๆนะครับ
โชคดีนะคะ
ครับ
ค่ะ
ขอให้ทำเต็มที่ได้กลับบ้านคนสุดท้ายนะเต็มที่นะ
รักกัน
ครับขอบคุณครับ
คอนเสิร์ตด้วย
ครับ
นี่ก็ได้กลับบ้านคนสุดท้ายแล้วเนี่ย <laughs> ยังสอนให้สนุกสนานอีกนิดเดียว
อย่าลืมอ่านโน้ต
โอเคบ๊ายบายโชคดีโชคดี
วันที่ 1 พฤษภาคมนี้จะเป็นวันที่คนไทยทั้งประเทศจะได้ทราบว่าใครคือเดอะสตาร์คนที่ 7 ของเมืองไทย ซึ่งเราจะประกาศผลกันที่ Impact Arena เมืองทองธานี ใครที่อยากเข้าไปชมแบบชิดติดขอบเวที ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของวินาทีสำคัญของเดอะสตาร์คนใหม่ของเมืองไทยแล้วก็คุณสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอครับ